สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันกับคุณครูรุ้งอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ และในวันนี้ครูจะขอนำเสนอเนื้อหาเรื่องเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ นักเรียนรู้จักนาฬิกาไหมคะ ทราบหรือเปล่าว่านาฬิกาที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนั้น มีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวคะเอาลองคิดดูสิคะ ติ๊กตอก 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 อ่าโอเคค่ะ ตัวเลขมีทั้งหมด สิบสอง ตัวด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง นะคะ นอกจากนี้นาฬิกายังมีเข็มสั้นและเข็มยาวค่ะ ซึ่งเข็มสั้นนั้นจะใช้ในการบอกเวลาเป็นชั่วโมงนะคะ ส่วนเข็มยาวจะมีหน้าที่บอกเวลานาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ต่อเนื่องกันเลยนะคะ ค่ะนักเรียนเรามาดูกันนะคะว่าในช่องของนาฬิกาเขาแบ่งกันอย่างไรนะคะ ในแต่ละช่องใหญ่จะแบ่งเป็น ห้า ช่องเล็กด้วยกันนะคะ ซึ่งเข็มยาวเดินไปหนึ่งช่องเล็กจะเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ และถ้าเข็มยาวเดินไป สอง สาม สี่ ห้า ช่องเล็ก ก็จะนับเป็น สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า นาทีเช่นกันนะคะ นักเรียนหวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะ มาดูเกี่ยวกับเข็มของนาฬิกากันนะคะ เริ่มต้นเลยเข็มแรกนะคะ ก็จะเป็นเข็มสั้นค่ะ ซึ่งมีหน่วยเวลาเป็นชั่วโมงนะคะ นักเรียน ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเข็มยาวนะคะ มีหน่วยเวลาเป็นนาทีค่ะ อีกเข็มหนึ่งที่เราได้เห็นกันในหน้าปัดนาฬิกานะคะ จะเดินเร็วกว่าเพื่อนเลยเข็มอันนี้ เขาเรียกว่าเข็มวินาทีนะคะ นี่จะเดินเร็วที่สุดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการสรุปเกี่ยวกับเรื่องเวลาสั้นๆนะคะ ที่เด็กควรจะจำได้ เช่น หกสิบ วินาทีเป็นหนึ่งนาที สามสิบ นาทีเป็นครึ่งชั่วโมง หกสิบ นาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหนึ่งวันนะคะ เด็กๆจำให้ได้นะคะ เวลาเราไปแปลงหน่วย ซึ่งจะมีประโยชน์ในการใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาได้ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนนะคะ